ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 0 กับ 3 ฟัน 0 เจาะ 03 09 93 ชุด 3 ตัว 903 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 9 ฝัน 5 เจาะ 59 53 39 ชุด 3 ตัว 359 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 9 กับ 0 ฟัน 9 เจาะ 90 98 80 ชุด 3 ตัว 890 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 7 กับ 2 ฟัน 7 เจาะ 72 70 20 ชุด 3 ตัว 072 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ